สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศตอนบ่าย บ่ายสี่โมงเย็นสิบหกนาฬิกา พิกัดที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พื้นที่ค่อนข้างจะใจกลางย่านการค้า ตอนนี้พาพี่น้องวิ่งมาทางเส้นทางถนนถีนานนท์ระหว่างสมเด็จกาฬสินธุ์ครับ ตอนนี้พาพี่น้องดูบ้านดูเมืองของอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ยังไม่เจาะลึกนะครับ อ่า ยังไม่เจาะลึกก็ให้ดูสภาพของบ้านของเมือง เข้ากับคอนเซปต์ว่าเลาะบ้านผ่านเมืองครับพี่น้อง เลาะบ้านผ่านเมือง ตอนนี้พาพี่น้องมาเลาะตลาดสี่แยกอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ <coughs> ขออภัยครับ เส้นทางที่ผมพาพี่น้องมาอยู่นี่ก็เป็นเส้นทางหันหลังให้นี่เป็น เป็นสี่แยกสมเด็จครับ หันหน้าไปนี่ถ้าถ้าเดินทางไปนี่ก็คือไปตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ อยู่ถนนถีนานนท์ฝั่งซ้ายมือ คือสิแล่นไปกาฬสินธุ์แหละครับ แต่ว่าสิบ่ไปฮอดกาฬสินธุ์ดอก สิแล่นอยู่แถวสมเด็จนี่ซะก่อนนะครับ อันนี้ก็ห้างใหญ่ ห้างสรรพสินค้าห้างโลตัสนะครับ อ่า ก็เป็นอำเภอ อำเภอจะไม่ใช่ว่าขนาดเล็กก็ไม่ใช่แหละครับนะมีกำลังซื้ออยู่พอสมควร ก็มีห้างสรรพสินค้า อ่า มีโลตัส แต่ก่อนนี้ก็มีบิ๊กซีเหมือนกันนะครับ แต่ไปไปมามาก็เป็นบิ๊กซีดีพอร์ต อ่า ใช้สำหรับในการขายสินค้า ขายสินค้าส่งว่าอย่างนั้น อ่า แต่ก่อนนี้ก็มีการขายแบบทั่วๆไปบิ๊กซีทั่วไป แต่พอมีโลตัสขึ้นมาก็ปรับ ปรับกลยุทธ์ในการทำมาค้าขาย ก็เป็นบิ๊กซีดีพอร์ต อ่ะ เอาไปเอามาไปเป็นโฆษณาให้บิ๊กซีเขา <laughs> อาจจะพาพี่น้องเลี้ยวขวา อาจะไม่ถ้าเดินหน้าต่อไปก็จะเข้ากาฬสินธุ์ไปแล้วล่ะครับ เลี้ยวขวากลับสมเด็จเหมือนเดิม อืม กลับสมเด็จเหมือนเดิมครับนะ ตรงนี้ก็ถนนก็สวยงามอยู่นะครับ อำเภอสมเด็จนี่ก็ เป็นอำเภอขนาดกลางเกือบไปหาใหญ่นั่นแหละครับ นะ เป็นพื้นที่มี มีการจราจรเส้นทางผ่าน นะครับผมหันหลังให้จังหวัดกาฬสินธุ์ตัวจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วนะครับ ถ้ามุ่งหน้าไปนี้ก็จะขึ้นภูพานไปจังหวัดสกลนคร ถ้าไปถึงสี่แยกเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปที่ อุดรธานี แต่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปมุกดาหารแหละครับ นะ เส้นจากสมเด็จนี่สิไปอุดรก็ได้สกลนครก็ได้มุกดาหารก็ได้ครับพี่น้อง ไปนครพนมก็ยังได้ ขึ้นภูพานเนี่ยจากสกลนครก็ทะลุไปที่นครพนม นะครับอันนี้คือเป็นเป็นอำเภอที่มีเส้นทางผ่าน ไปหลายจังหวัด นะครับเป็นเมืองหน้าด่านของอินโดจีนนะครับนี่ อาจจะไปเวียดนามก็ยังก็มาไปก็นี่แหละจากนี้ไปก็ไปได้ นี่ครับสิไปเวียดนาม ไปใส่ก็ไปได้เบิดละเสมอเนาะทางบ่ตันเนาะ ทางมันไม่เส้นทางมันไม่ตัน นะครับอ่าอ่าอ่าชะลอรถนิดหนึ่งครับ รถโฆษณาสินค้านี่ นะครับเอา มีน้ำใจต่อกัน
เด็ดทุกเมนู
นะครับ
ผงซักฟอกโปรมือโปรเรื่องงานซักคุณภาพคุ้มค่าราคา
ถนนถีนานนท์นะครับพี่น้อง ถนนจาก กาฬสินธุ์มาที่สมเด็จนี่เขาเรียกว่าถนนถีนานนท์ แล้วก็มีประวัติอยู่เดี๋ยววันหลังจะเล่าประวัติให้ฟังว่าทำไมชื่อว่าถนนถีนานนท์นะครับ ก็มีประวัติมีความเป็นมาอยู่นะครับ อำเภอสมเด็จนี่ก็ พูดถึงเรื่อง การค้าการขายนี่ก็พอสมควรนะครับเป็นเมืองเศรษฐกิจดีอยู่นะครับการค้าการขาย ธนาคารเนี่ยก็ มีอยู่ สามสี่ ธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นกสิกรกรุงเทพกรุงไทย เอ่อธกส อืม สมัยก่อนนี่ก็มีธนาคารสีม่วงแต่ตอนนี้อ่า สีม่วงนี่อะไรนะธนาคารอะไรนะ ธนาคารสีม่วงแต่ก่อนมี ตอนนี้ก็ยุบอ่ายุบ ไปอยู่ที่จังหวัดแห่งเดียว นะครับ อันนี้คือคือจุดเริ่มต้นของชื่อนะครับนี่ สี่แยกสมเด็จนี่พาพี่น้องมาเบิงสี่แยกครับวังนี้แหละครับสี่แยก เขามาตั้งใหม่เขามาตัดถนนมาให้เป็นสี่แยกอยู่ตรงนี้แหละครับ สี่แยกอยู่ตรงนี้เลี้ยวซ้ายนี่จะไปที่อำเภอคำม่วง ไปสามชัยไปอุดรธานีนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอ ห้วยพึ่งอำเภอกุชินารายณ์แล้วก็ไปโน่นแหละครับมุกดาหาร ตรงไปนี้นี่ ก็จะขึ้นภูพาน นะครับลงไปสู่จังหวัดสกลนครแล้วก็ต่อไปที่นครพนมครับพี่น้อง นะ อันนี้คือพื้นที่ ของตัวอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมจะพาพี่น้องแล่นไปพุละจนฮอดจนถึง อ่าวังสีเลี้ยวกลับก็คือพูนขันผ่านหน้าศาลากลาง ผ่านหน้าที่ว่าการ ศูนย์ราชการ แล้วก็ไปถึงพุละครับ อ่าไปยูเทิร์นอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลอำเภอสมเด็จ นะ นี่ด้านซ้ายมือนี่เป็นวัดนะ วัดรังสีชัชวาลนะครับเป็นวัดประจำ อำเภอสมเด็จนะ ก็มีวัดอยู่สองวัดครับวัดรังสีชัชวาลกับวัดไอ้วัด วัดสี่แยกวัดใบสี่แยกครับมีสองวัดใหญ่ๆอยู่ อ่านี่ไฟ มีไฟแดงอยู่สองจุดนี่แหละครับนะจุดนี่นี่จุดเริ่มต้นจุดหลักอันนี้จุดเขาเฮ็ดใหม่นี่อยู่ อยู่จุดที่สิเลี้ยวขวาไปหาศูนย์ราชการนะครับอยู่บางนี้ครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปนี่จะเป็นศูนย์ราชการเป็นสถานีตำรวจเป็น ที่ว่าการอำเภอปศุสัตว์อย่างต่างๆนะครับอยู่นี่แหละครับด้านขวามือนี่ นะครับ อ่าก็สิพี่น้องสิเห็นศาลา อ่าเอาโดมโดมของอำเภอแดงใจไว้นะครับอ่าอันนี้ มีเกาะกลางถนนสวยงามครับอำเภอสมเด็จครับนี่อำเภอสมเด็จนะ ด้านขวามือเป็นศูนย์ราชการครับพี่น้องเป็นศูนย์ราชการนะ อ่าโอเค ผมพาพี่น้องแลนมา ช่วงนี้ช่วงนี้ rush hour นะครับช่วงชั่วโมงเร่งด่วน ยามมื้อแลงเด็กน้อยก็เลิกเรียนครับเด็กน้อยก็เลิกเรียนนี่โรงเรียน โรงเรียน อ่าประถมประจำอำเภอครับโรงเรียนขนาดใหญ่นักเรียนพันกว่า นะครับ นี่รถรับนักเรียนไปหลายแล้วปกตินี่เต็มเบิดนะครับแถวนี้เต็มเบิดนะ นะครับ อ่า อ่าตอนนี้นี่ครับเกาะขางถนนนี่สวยงามครับเกาะกลางถนนนี่สวยงาม นะ ตอนนี้ผมจะพาพี่น้อง ไปพุละไปยูเทิร์นหน้าโรงพยาบาล สมเด็จยูเทิร์นกลับ กลับมาหาจุด อ่าสี่แยกสมเด็จไฟแดงเก่า อ่าเดี๋ยวผมก็จะยุติอยู่ตรงนั้นนะครับอายุยุติการถ่ายทำคลิป ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตรงนั้น มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูล อ่าทั่วไป เว้ากับพี่น้องทั่วไปบ่ได้เว้าเรื่องว่าอำเภอสมเด็จ มีความเป็นมาจังใดจังใดได้ จังได้ชื่อว่าอำเภอสมเด็จนะครับ เป็นหยังก็ได้ชื่อว่าอำเภอสมเด็จ นะ อันนี้ก็ เดี๋ยวสิบอกให้พี่น้องฟังในคลิปต่อๆไปผมก็จะพาเลาะ ตามมุมตามจุดต่างๆแหละครับพี่น้อง นะ นี่สิเลี้ยวขวา โอ้พูดแล้วครับรถมาจาก รถมาจากภูพานเลยครับ รถมาจากภูพานมาด้วยความเร็ว มีน้ำใจต่อกันครับพี่น้องบูไปแต่เจ้าของกับพ่อแมน อ่า ไปช้าถึงที่หมายดีกว่า ไปด้วยความรวดเร็วแล้วมีปัญหานะครับ